สมรรถนะด้านการจัดการเรียนรู้คืออะไร และจะมีผลกระทบกับอาจารย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อย่างไรบ้าง ลองมาติดตามด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์โรเจอร์นะครับจากศูนย์ TLIC สมรรถนะด้านการจัดการเรียนรู้คือแคตตาล็อกของความสามารถของอาจารย์ ในด้านการเรียนการสอนครับ ที่ TLIC แล้วก็ เอช อาร์ มหาวิทยาลัยทำขึ้นมาร่วมกันนะครับ โดยมีชื่อเรียกสั้นๆ ง่ายๆว่า เอ ดี โอ ครับ ซึ่งก็ประกอบไปด้วย สาม ด้านตามตัวย่อเลยนะครับ A ก็คือ Active Learning ครับ D ก็เป็น Digital Learning ส่วน O คือ Outcome Based Education ครับ แต่ละด้านนะครับก็มีหมวดย่อยนะครับรวมออกมาเป็น เจ็ด สมรรถนะนะครับ จะมีdetail ของมันอยู่ ผมคงไม่มีเวลาอธิบายทั้งหมดในตรงนี้นะครับ ถ้าอาจารย์อยากที่จะศึกษารายละเอียดนะครับ สามารถจะเข้าไปในเว็บไซต์ของ TLIC นะครับ แล้วก็เลือกที่เมนูสมรรถนะด้านการจัดการเรียนรู้ได้นะครับ หรือพิมพ์ ยู อาร์ แอล ซี เอ็ม ยู ดอท ที โอ สแลช เอ ดี โอ ได้เลยครับ ทีนี้ผมอยากจะพูดถึงนะครับว่าเจ้าสมรรถนะเนี่ยเราตั้งขึ้นมาทำไมครับ สาเหตุหลักเลยก็คือก็ต้องเตรียมตัวสำหรับการเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือ disruption ทางการศึกษาที่มีโอกาสเข้ามาค่อนข้างสูงนะครับ คือความคาดหวังของผู้เรียนยุคใหม่เนี่ยแตกต่างจากเดิมไปแล้ว มหาวิทยาลัยที่ปรับตัวก่อนเนี่ยจะได้เปรียบครับ จริงๆ แค่วันนี้นะครับ เราก็พอจะมองเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วครับว่าการเรียนการสอนเนี่ยต้องเปลี่ยนอย่างไรบ้างนะครับ เช่น การเรียนการสอนนะครับที่จะได้ผลกับเจนใหม่ๆ Gen Z เนี่ยนะครับจะต้อง Active ครับ มีปฏิสัมพันธ์กับเขา เกรดมีความสำคัญน้อยลงแล้วนะครับ คนหันไปสนใจเรื่องของสมรรถนะนะครับ ว่าเรียนไปแล้วทำอะไรเป็นนะครับได้มากขึ้น ก็ค่อนข้างสอดคล้องนะครับกับตัว โอ บี อี นะครับที่เรากำลังพยายามทำกันอยู่ เดี๋ยวนี้เรามี School of Lifelong Learning นะครับเพื่อให้อาจารย์เนี่ยเข้าถึงผู้เรียนกลุ่มใหม่ๆได้ ไม่ใช่แค่นักศึกษาเท่านั้นนะครับ การ upskill reskill ให้กับคนภายนอกเนี่ยอาจารย์จะต้องปรับตัวครับ เอาความต้องการของผู้เรียนเป็นที่ตั้ง ไม่งั้นทำไปแล้วไม่มีใครมาเรียนครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างเพียงบางอย่างเท่านั้นเองนะครับ ของการเปลี่ยนแปลงที่จะต้องเกิดขึ้นครับ ซึ่งเจ้ากรอบสมรรถนะ เอ ดี โอ เราก็พยายามทำขึ้นมาเพื่อเป็นการชี้เป้าครับ ให้อาจารย์ได้เห็นง่าย ๆ ว่าสิ่งที่จะต้องปรับตัวเนี่ยมีอะไรบ้างครับ เอ ดี โอ กำลังถูกประกาศใช้อย่างเป็นทางการในไม่ช้านี้นะครับ ผ่านทางโครงการ Brain Power ของกองบริหารงานบุคคลครับ แล้วก็จะเป็นกรอบหลักในการพัฒนาอาจารย์ด้านการจัดการเรียนรู้ กรอบนี้ก็จะถูกใช้นะครับเป็นสิ่งที่กำกับครับการลงทุนการพัฒนาอาจารย์ เช่นทุน เอ บี ซี ของ TLIC เรานะครับ การทำ coaching ที่เรามีบริการนะครับร่วมกับคณะศึกษาศาสตร์ การอบรมนะครับทุกอย่างก็จะมีการอ้างอิงแล้วก็ทำ alignment กับตัว เอ ดี โอ นี่เองครับ ทีนี้ สมรรถนะเนี่ยโดยปกติแล้วก็ต้องมีการยื่นเพื่อขอการรับรองใช่ไหมครับ เอ ดี โอ ก็เหมือนกันครับ อาจารย์ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะยื่นขอรับรองสมรรถนะได้ ซึ่งมหาวิทยาลัยก็มองว่าเป็นสิ่งจำเป็นครับ เพราะว่าเราก็จะได้วัดได้ไงครับว่าอาจารย์มชเราไปถึงจุดไหนแล้ว ขั้นตอนการยื่นก็คือการรวบรวมเอกสารหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงสิ่งที่อาจารย์ได้ทำไปนะครับ แล้วก็เราก็มีกรรมการตัดสิน อาจารย์ก็เลือกได้นะครับว่าต้องการที่จะแสดงสมรรถนะด้านใดของ เอ ดี โอ บ้างนะครับ แต่ละด้านก็ มีข้อกำหนดอยู่นะครับว่าเราอยากเห็นอะไรบ้างเนาะแล้วในแต่ละด้านนะครับก็จะมี สี่ ระดับด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ระดับเริ่มต้น ระดับกลาง ระดับ mentor นะครับ แล้วก็ระดับผู้นำ ผมเชื่อว่าอาจารย์จำนวนมากมีสมรรถนะอยู่แล้วล่ะครับ ก็อาจารย์ก็สามารถที่จะยื่นได้เลย หรืออาจารย์ที่รับทุน เอ บี ซี ของ TLIC นะครับ ก็เราจะพยายามให้อาจารย์นำผลของโครงการนี้แหละนะครับ ยื่นสมรรถนะได้เลย จะได้จบใน process เดียว เนาะการทำ coaching นะครับ ก็มีส่วนช่วยสนับสนุนอาจารย์ในกระบวนการนี้ได้ด้วยครับ ทีนี้ ได้สมรรถนะแล้วมีประโยชน์อย่างไรครับ ก็แม้ว่าในช่วงนี้นะครับยังเป็นการนำร่อง แต่ในไม่ช้าครับ การ นำเอาสมรรถนะนะครับ ด้านการจัดการเรียนรู้ มาใช้ในการพิสูจน์ความสามารถในการปฏิบัติภาระงานด้านการเรียนการสอนเนี่ยผมคิดว่าเกิดขึ้นแน่นอนครับ ดังนั้นกระบวนการที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับ ไม่ว่า จะเป็นเรื่องของการประเมินการทดลองของอาจารย์ใหม่นะครับ การประเมินภาระงานตาม ที โอ อาร์ เจ เอ การเข้าสู่ตำแหน่งวิชาการก็สามารถใช้ประโยชน์จากสมรรถนะนี้ได้ แต่ผมขอย้ำนิดหนึ่งนะครับว่าในช่วงแรกนี้ เอ ดี โอ เนี่ยยังเป็นทางเลือกอยู่นะครับ เราคงไม่บุมบาม เอาเข้ามาใช้ทดแทนของเดิมนะครับ เช่น การเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการครับ เราอาจจะเริ่มเอา เอ ดี โอ มาใช้กับวิธีพิเศษนะครับ หรือที่รู้กันว่าเป็นวิธีที่สามเนี่ยนะครับ แต่วิธีการเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาวิชาการแบบเดิมก็ยังไม่หายไปไหนครับ ก็คงจะต้องรอจนกว่ามหาวิทยาลัยเห็นชัดแล้วว่าการนำสมรรถนะ แบบนี้มาใช้นะครับ สามารถทดแทนวิธีการเดิมได้ดี ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งก็จะต้องแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ ดังนั้นในช่วงนำร่องนี้นะครับ TLIC จึงทำการทดลองนะครับ ผ่านทางโครงการ ทุน เอ บี ซี ของเราครับ โดยโดยชวนชวนให้อาจารย์สมัครใจ ร่วมยื่นประเมินสมรรถนะ โดยมี incentive ให้อาจารย์นิดหนึ่งนะครับ ก็คือเราก็เพิ่มเพดานของทุนให้อีก หนึ่งหมื่น บาทเนาะการยื่นสมรรถนะนี้จะเกิดขึ้นพร้อมกับการส่งรายงานฉบับสมบูรณ์ของโครงการครับ ก็คืออาจารย์สอนเสร็จแล้วนะครับช่วงต้นเทอมถัดไปที่อาจารย์ส่งรายงาน ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่อาจารย์สามารถที่จะรวบรวมนะครับ แล้วก็ยื่นสมรรถนะได้ ฉะนั้นการเรียนการสอนของอาจารย์ที่ขอทุนก็ทำแบบที่อาจารย์เสนอมานั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีการเก็บรวบรวมข้อมูลหลักฐานนะครับ เป็นข้อมูลเพิ่มเติม เช่น รูปภาพวิดีโอนะครับ ความคิดเห็นของนักศึกษา หรือข้อมูลอื่นใดๆนะครับที่น่าจะสอดคล้องเพื่อให้อาจารย์สามารถแสดงให้เห็นถึงสมรรถนะตามที่ระบุไว้ในกรอบได้นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่อาจารย์จะได้เป็นกลุ่มผู้บุกเบิกครับ นะเรามีการมอบ digital badge นะครับให้กับผู้ที่ได้สมรรถนะด้วย ซึ่งก็จะถือว่าเป็นแบชแรก ๆ เลยนะครับที่อาจารย์จะได้จาก Official Account นะครับของมหาวิทยาลัย ก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้อาจารย์ที่สนใจเข้าร่วมโครงการนำร่องนี้ครับก็เพื่อเป็นกลุ่ม Early Adopter ครับแสดงตัวอย่างให้เห็นครับว่าแนวทางแบบนี้ เหมาะสมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเราอย่างไร ขอบคุณมากครับ